สวัสดีครับวันนี้ชาวดาวอยู่นะครับมาอยู่ที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับพบกับพี่ธีรศักดิ์ม่วงแย้มครับสวัสดีครับ
ครับผม ผมธีรศักดิ์ม่วงแย้มครับ อ่าอยู่อยู่อำเภอศรีสำโรง ตำบลเกาะตะเลี้ยง อ่า หมู่บ้านวัดทุ่งครับ อ่า คือ ผมอนุบาลกล้ากับแหนแดงเนี่ยรวมกัน ถ้าใครอยากได้แหนแดงก็ มาได้เลยครับ
อันนี้ขายหรือว่าให้ฟรีครับ
โอ้ให้ฟรีครับ
มันมันเลี้ยงยากไหมครับแหนแดงนะ
อ๋อไม่ยากครับแหนเลี้ยงไม่ยากครับ คือเรามีอ่าแปลงเอ่อแปลงแปลงเลี้ยงสักแปลงหนึ่งประมาณสัก อ่ากว้างอยู่ประมาณสักสิบวาก็พอแล้ว ทีนี้เราก็ค่อยๆปล่อยสูบน้ำใส่ปล่อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆในแปลงเลี้ยงกล้าของเราอะอนุบาลกล้าอยู่อะ เราก็ปล่อยสูบน้ำปล่อยเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ มันก็จะขยายไปได้ทุกแปลงทุกแปลงทุกแปลงเลยครับ ครับผม
ตอนที่เราวางกล้าไปนี่ก็จะทับแหนแดง
ครับผม
แต่ว่ามันก็ไม่ตาย
ไม่ตายครับ
แล้วมันก็จะเกิดใหม่
แหนแดงก็ไม่ตายครับ แถมแหนแดงที่เราวางทับไปเนี่ย คือกล้าเรายังเอ่อแหนแดงไปเป็นปุ๋ยให้กล้าเราอีกครับ
แล้วมันต่างกันไหมครับว่ามีแหนแดงกับไม่มีแหนแดงในแปลงกล้านะครับ
อ๋อต่างกันนะ คือถ้าไม่มีแหนแดงเนี่ยกล้ากล้าจะโตช้าไปนิดนึงแต่ถ้ามีแหนแดงเนี่ยคือกล้าจะโตไวครับ
กล้าจะโตไวขึ้นอีก
ครับผม
นะครับอันนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าแหนแดงนี่ช่วยตรึงไนโตรเจนได้
ครับ ครับผมครับผม
นี่ถ้ามีพี่มีบ่อปลานี่อร่อยปลาเลยนะครับ
<laughs> เลี้ยงใส่บ่อปลาด้วยปลากินหมดเลยครับ <laughs> เป็นอาหารปลาด้วยครับ
อันนี้ข้อดีของการเลี้ยงแหนแดงวันนี้ก็คือมันตื้นนะครับ
ครับผม
มันอยู่หน้าดินเนาะ
อยู่ที่หน้าดินฮะถ้า ถ้าดินเราปล่อยดินแห้งปุ๊บแหนแดงก็จะอยู่บนผืนไอ้บนหน้าดินเขียวเป็นพรมเลยฮะไม่รู้ว่าปูพรมไว้เลยฮะแล้วเวลาเราปูก้าสูบน้ำใส่เราก็ปูก้าทับแหนแดงไปเลยครับ
อืม ครับ
ครับผม
ถ้าใครอยากได้แหนแดงนะครับตอนนี้เป็นที่นิยมกันมากเลยแต่หายาก
ครับ
ที่นี่มีเยอะนะครับแวะมาได้ที่ ที่แปลงนาพี่ธีรศักดิ์ม่วงแย้มนะครับ